สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านครับวันนี้ข่าวสารการรับสมัครงานเป็นของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะเขารับบุคคลเพื่อสอบคัดเลือก เข้าทำงานปี สองห้าหกห้า นะครับรับทั้งสิ้น เยอะเลยนะ เจ็ดสิบเก้า อัตราซึ่ง ผมขอเน้นย้ำเฉพาะในส่วนที่สำคัญนะครับ คุณสมบัติทั่วไปตรงนี้ท่านศึกษาเองนะครับ เน้นย้ำเรื่องของคุณสมบัติพื้นฐานที่ผู้สมัครจะต้องมีก็คือสำเร็จ การศึกษาระดับปริญญาตรีนะสาขาตรงกับตำแหน่งที่ประกาศรับสมัคร ไม่จำกัดผลการศึกษาเฉลี่ยก็คือเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีนะคำนวณตามปีเกิดเช่นเกิดปี สองห้าสามศูนย์ ปัจจุบันก็เท่ากับ สามสิบห้า ปีนะครับต้องไม่เกินนี้นะ ข้อ สาม คือใช้งานคอมพิวเตอร์โปรแกรม Microsoft Office ได้เป็นอย่างดี ข้อ สี่ มีความคล่องตัว ในการปฏิบัติงานสามารถปฏิบัติงานล่วงเวลาได้ ถ้าเป็นเพศชายต้องพ้นพันธะทางทหารนะ เรียบร้อยแล้วต้องเกณฑ์ทหารมานะครับ ท่านต้องไปโฟกัสตรงคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งตามกลุ่มงานก็คือตารางที่โชว์หน้าจอตรงนี้นะ เขาจะมีอยู่สี่ช่องก็คือกลุ่มงาน ช่องถัดไปเป็นตำแหน่งลักษณะงานแล้วก็ถัดไปเป็นคุณสมบัติเฉพาะที่สำคัญคือ ช่องสุดท้ายเป็นคุณสมบัติที่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษท่านต้องโฟกัสตรงนี้ด้วยนะ ตัวอย่างเช่นถ้าเป็นตำแหน่งกลุ่มงานการเงินบัญชีนะเขารับสิบห้าอัตราเห็นไหมครับ ถ้าท่านประสงค์จะสมัครตำแหน่งนี้เนี่ยท่านจะต้องเป็นเพศหญิงหรือชายก็ได้วุฒิป.ตรี สาขาการเงินและการธนาคารบัญชีบริหารธุรกิจการจัดการทั่วไปอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เขารับที่ส่วนกลางสองอัตราเห็นไหมก็ไล่เรียงเหมือนที่ผมกำลังดูตอนนี้นะ ถัดลงมานะครับถ้าเป็นเจ้าที่การเงินด้านเก็บเงินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็สองอัตราเห็นไหมครับก็เพศชายนะ วุฒิป.ตรีสาขาการจัดการทั่วไปการตลาดการเงิน เห็นไหมว่าช่องสุดท้ายเนี่ยคุณสมบัติที่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่เห็นไหมครับ สามารถขับขี่รถจักรยานยนต์ได้และมีใบอนุญาตขับขี่ ท่านใดมีคุณสมบัติที่จะพิจารณาเป็นพิเศษท่านก็ได้เปรียบคนอื่นเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเจ้าที่การเงินด้านเก็บเงินที่จังหวัดเพชรบุรีก็สี่สี่อัตรานะครับถ้าที่จังหวัดราชบุรีก็หนึ่งอัตรา ถ้าเป็นส่วนกลาง หนึ่งอัตรานะครับ ตรงนี้ก็เพศชายหญิงก็ได้วุฒิป.ตรีสาขาบัญชีเห็นไหมครับแต่ละ แต่ละตำแหน่งเขาจะระบุวุฒิการศึกษาไว้ท่านดูให้ดีนะครับ นี่ก็เป็น คุณสมบัติพิเศษนะสามารถใช้งานโปรแกรม แซป ได้วุฒิบัญชีสามารถขึ้นบัญชีและได้รับใบอนุญาตจากสภาวิชาชีพบัญชีเห็นไหม อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับ ถัดไปการเงินและบัญชีก็ที่ฉะเชิงเทราหนึ่งอัตรานะครับพระนครศรีอยุธยาหนึ่งอัตราเพชรบุรีหนึ่งอัตราไล่เรียงไปแบบนี้นะท่าน ถ้าเจ้าที่ภาษีก็มีให้ส่วนกลางหนึ่งอัตรานะครับ ต้องมีความรู้ด้านภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอย่างนี้เป็นต้นนะ เจ้าที่สนับสนุนงานธุรกรรมการเงินส่วนกลางหนึ่งอัตรานะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะดูแบบนี้แหละเราจบอะไรมาต้องการจะ สอบตำแหน่งไหน แล้วก็ทำงานที่จังหวัดไหนแล้วก็ดูไปนะครับเรามีคุณสมบัติพิเศษที่ดีที่เด่นกว่าคนอื่นไหมอย่างนี้เป็นต้นนะ เจ้าที่จัดประโยชน์สิบเจ็ดอัตรานะครับที่ส่วนกลางเห็นไหมครับ เจ้าที่จัดประโยชน์ที่จังหวัดนครปฐมหนึ่งอัตราที่ฉะเชิงเทราสองอัตราที่พระนครศรีอยุธยาหนึ่งอัตราที่ส่วนแยกเพชรบุรีหนึ่งอัตรา ถัดไปนะเป็น เจ้าที่จัดประโยชน์ด้านบริการผู้เช่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็หนึ่งอัตรานะครับที่เพชรบุรีหนึ่งอัตรา แล้วก็เจ้าที่สารบัญส่วนกลางสองอัตรานะครับ เจ้าที่ธุรการส่วนกลางก็สองอัตราเช่นเดียวกัน เจ้าที่ ธุรการที่ฉะเชิงเทราก็หนึ่งอัตรานะครับเพชรบุรีหนึ่งอัตรา เจ้าที่บริการผู้เช่าส่วนกลางก็รับห้าอัตรา เจ้าที่สนับสนุนงานภารกิจพิเศษที่ส่วนกลางรับหนึ่งอัตรานะครับ เจ้าที่จัดกรรมสิทธิ์ส่วนกลางรับหนึ่งอัตรา เจ้าที่บริหารงานจัดจ้างส่วนกลางรับหนึ่งอัตรา นายช่างก็มีนะนายช่างปฏิบัติงานณอาคาร นิทัศน์รัตนโกสินทร์นะครับหนึ่งอัตรา แล้วก็วิศวกรส่วนกลางหนึ่งอัตรานะ ถัดไปเป็นทนายความด้านงานคดีส่วนกลางรับห้าอัตรานะครับ นี่ท่านต้องว่าความมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเห็นไหม คุณสมบัติพิเศษนะครับ ทนายความด้านงานนิติการส่วนกลางห้าอัตรานะ เจ้าที่ทะเบียนและข้อมูลส่วนกลางรับเก้าอัตรา เจ้าที่ทะเบียนและข้อมูลจังหวัดฉะเชิงเทรารับหนึ่งอัตราที่พระนครศรีอยุธยารับหนึ่งอัตราที่นครสวรรค์หนึ่งอัตรา ราชบุรีหนึ่งอัตราและก็ส่วนแยกเพชรบุรีรับหนึ่งอัตรานะครับ ทีนี้มาดูค่าตอบแทนกันครับ ก็รับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ แล้วก็มีเงินช่วยเหลือค่าครองชีพ แปดร้อย บาทนะครับ เงินช่วยเหลือค่าเดินทาง สองพัน มีค่าตอบแทนพิเศษนะฮะสำหรับตำแหน่งทนายความเนี่ยก็ สองพัน แต่ต้องมีใบอนุญาตเป็นทนายความด้วยนะ ถ้าเป็นตำแหน่งวิศวกรก็ สองพัน ถึง สี่พัน ตามระดับใบประกอบวิชาชีพนะ สองตำแหน่งนี้ก็จะได้เยอะกว่าคนอื่นนะ สวัสดิการด้านสุขภาพก็มีค่ารักษาพยาบาลตนเองและครอบครัว มีห้องบริบาลผู้ป่วยตรวจสุขภาพประจำปี ประกันคุ้มครองกลุ่มนะครับ ด้านการออมและเงินกู้ยืมก็มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินทุนสงเคราะห์ เงินกู้กรณีฉุกเฉินนะ ด้านที่อยู่อาศัยก็เป็นอาคารที่พักอาศัยสำหรับพนักงาน เงินช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน เงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ เงินช่วยเหลือดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ ด้านเครื่องแต่งกายก็มีเครื่องแบบพนักงาน ด้านการศึกษามีค่าเล่าเรียนบทนะ ด้านกีฬาและนันทนาการก็มีสนามแบดมินตัน สนามเทนนิสนะครับ สนามเทเบิลเทนนิสนะครับ และมีห้องออกกำลังกาย ด้านการฌาปนกิจสงเคราะห์ก็มีเงินช่วยเหลือค่าการกุศลนะ วิธีการสมัครอ่ะผู้ประสงค์จะสมัครคัดเลือกสามารถไปที่เว็บไซต์นะครับ crown property dot or dot th นะข่าวจัดซื้อจัดจ้างและรับสมัครงาน ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมก็เริ่มแล้วนะตอนเนี้ยถึงสิ้นเดือนนะวันอังคารที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกห้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมก็แนบลิงก์ให้ท่านนะจะได้อำนวยความสะดวกในการสมัครนะครับ วิธีการสอบคัดเลือกก็มีทั้งสอบข้อเขียนปรนัยนะแล้วก็มีการสอบสัมภาษณ์นะครับ อืม ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบก็ ภายในวันพุธที่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกห้านะครับใครจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ที่ แผนกงานบุคคลกองบริหารงานบุคคลฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล โทรศัพท์นะศูนย์ สอง เจ็ด แปด เจ็ด หก หก เก้า ศูนย์ ถึง สาม ในวันจันทร์และวันศุกร์ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งตอนเช้านะครับถึง สิบหก จุดสามศูนย์ นาฬิกา ในตอนบ่ายก็เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็พูดตามตรงคือวันเวลาราชการนั่นแหละนะครับ ก็ตั้งใจนะ ท่านใดที่อยากทำงานนะครับขอให้ตั้งใจและได้งานทำทุกคนนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ทุกท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ